เอ้ยเอารถอยู่ว่ะเฮ้ยยกล้อว่ะเฮ้ยเอ้ยคนน่ากลัว
ไอ้อ้วนหนุ่มน้อยร้อยกิโลถึงตัวใหญ่โต แต่ก็จริงใจ มีแฟนหน้า
เนี่ยพามาดูบรรยากาศคร่าวๆในรถซ้อมรถก็ประมาณนี้ นี่แมนลุงมนก็อยู่นะครับผมนี่ ครับบรรยากาศนะครับ อ๋อ น็อตพักเท้าหลุดนะครับผม นี่นี่นี่ ดูร้านแรกนะครับเป็นไง เอ้ยเอารถอยู่ว่ะเฮ้ยยกล้อว่ะเฮ้ยเอ้ยคนน่ากลัวเฮ้ยเอ้ย ไอ้หนุ่ม ยกล้อคนน่ากลัวเฮ้ยอู้เสียววาบเลยอะ เออ เอ้า นี่ครับจานเอวจานเอว จานเอว เดี๋ยวครับผมโอ้โหไม่เจอกันตั้งนาน คิดถึงกันไหมเนี่ย นี่ครับจานเอวขี่สนามหนองแปบบุรีรัมย์มาก่อนสุดยอดเลย คิดถึงกันตลอด นี่นี่เดี๋ยวไปดูรถเราก่อนดีกว่า เป็นไรวะน็อตพักเท้าเหรอ ก็มาลองดูบรรยากาศ สนามแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับผม เป็นไงไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอชมกันอีกทีนะครับผมว่าเป็นยังไง แต่บอกเลย รถตัวนี้ก็ถือว่าเยอะ เยอะพอสมควรเลยแหละดูแต่ละคนดิ ต้องขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง เอาไปจอดรอในเต็นท์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเอาไปรอในเต็นท์ทั้งหมดเลยครับ
จะมาเล่นกับหนุ่มน้อยนะครับผมพามาซ้อมรถหน่อย
เอาไปรอที่เต็นท์ทั้งหมดเลยครับ ผู้แรกครับผู้แรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายลงกลุ่มเลยนะครับดูในกลุ่มนะครับกลุ่มตีกว่านะครับเปิดดูแล้วนะ
เป็นไงบ้างวะครับ
นะครับ
อ่ะ ไอมาซ้อมดูหน่อยดิ เออ ส่วนใหญ่มาดูหีไอ้หนุ่มน่าจะมีหีอยู่นี่แหละเห็นมันมาบ่อยช่วงนี้
ขายขนมจีนแล้วก็
มาบ่อยใช่ไหม
ก็ปืนกลครับลงรถเข้าเลยครับ
โอเคครับโอ้โห
รุ่น
เฮ้ย รุ่น คิดว่าไงสนามแบบนี้คิดว่าสู้ได้ไหม
สู้ได้ครับ
เอออย่ามั่นใจในตัวเองเกินไปดี แต่ว่าบรรยากาศก็แปลกๆดีเนาะ
แปลกๆดีครับ
<coughs> สาวเยอะไหมเนี่ย
มาหาประสบการณ์ใหม่
เออหาประสบการณ์ใหม่ๆห้องน้ำเป็นไงอาบน้ำได้อยู่พอได้
ๆอาบน้ำได้อยู่ครับ
เออ อันนี้หัวใจ
ได้ครับ
อันนี้ พกกำลังใจมาเต็มที่เท่าไหร่ เอาเต็มร้อยเต็มร้อยอ่ะ
กำลังใจ กำลังใจก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ถ้าความมั่นใจก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเจ็ดสิบแปดสิบเออได้ลองอะไรใหม่ๆเนาะ
ครับ
เออมาลองดูนี่
ครั้งแรกก็สองร้อยห้าสิบเมตร
ครั้งแรกรถแรกด้วย อะไรแรกๆด้วยเออ บอกเลยเดี๋ยวได้ลุ้นได้ลุ้น
ครับ
เป็นไงที่เทสมาคิดว่าพอวิ่งได้ไหม
สู้ได้ครับ
เออก็พอได้เล่นอยู่เนาะ รถก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ว่าพอได้เล่นได้หาประสบการณ์เนาะ นี่ครับน้องอะไรนะ
โฟกรัตพลครับ
กับ โป๊กรัฐพล
โฟกโฟก
โป๊ก
โฟก
กับโป๊ก
โฟก
โฟกเออเอาโฟกก็โฟกเอาเออ นี่ครับหลงทางมานะครับช่วงนี้มาติดอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออหลงหลงมาไกลหน่อยมาจากนครปฐม
ครับ
โอ้เอ้ย หน้าร้อยสิบวิ่งกับเขาเนาะ
ครับแต่ร้อยสิบเราพัง
เออ เดี๋ยวได้ลองเนาะรอบหน้าเดี๋ยวรอมาอะไรลงตัวกันนี้เดี๋ยวพามาแข่งใหม่เอา ฟินขี่ฟินไหมขี่ฟินด้วย
ขี่อยู่ครับ
เฮ้ยใช่นี่
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวลองลองลอง test ฟินด้วยเดี๋ยวพาไป บูกับอาคานามิสายชิวด้วยเลย
ได้ครับ
บอกเลย นี่ น้องโฟกก็คือ ขี่รถก็ไม่มีคาร์ดใช่ไหม
ไม่มีคาร์ดครับ
อืมคือว่าขี่แบบด้วยกันได้อยู่
ใช่ครับ
แต่ อันนี้ชื่ออะไรนี่
ช่างหนุ่มครับ
ฮะ
ช่างหนุ่มบุรีรัมย์ครับ
นี่มีฉายาให้มันยัง
อะไรนะครับ
มีฉายาให้มันได้ยัง
ใช่อะไรยังยังเลยครับ
ยังยังใช่ไหมคิดอยู่ใช่ไหมเออ
นี่โบโซบุรีรัมย์ครับ
โบโซ่อะไรยี่มันตั้งชื่อกูโบโซ่เฉยเลยเออโอเคนะครับนี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
น้องโฟกนะครับผมช่าง
เอาสลัดให้เขาก่อน
ทำอะไรเนี่ย
เอาสลัดให้เขา
โอ้
แบ่ง
นี่ครับผม
ซื้อมาเยอะเกิน
อันนี้แข่งรุ่นอะไรนี่
รุ่นนี้ใส่แคมรุ่นนี้เป็นฝาตัวใหม่แปลงมาใส่แคมอย่างเงี้ย แคมสั้น
ข่วย เอาดีๆแข่งรุ่นอะไรไม่หมายถึงแข่งรุ่นอะไรเนี่ยตอนนี้
อ่ะจริงๆสี่เบา
โอ้ ไม่เคยมีสาระเลยถามอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
ห้าสาม
ห้าสามสองร้อยห้าสิบเมตร
ใช่สนามแรก
หาประสบการณ์
สนามแรกของคนขี่ไหม
สนามแรกของคนขี่คนนี้เออ ก็ได้มาลองดูนะครับผมไป นี่นะคนขี่ นี่นะครับคนขี่คนใหม่นะครับผม
ระดับหัวใจ
ระดับหัวใจ
เป็นไงครับสภาพอากาศวันนี้
เด็กปั๊ม โอลิฟ
พี่โอลิฟครับ วันนี้
ลางานปั๊มเพื่อมาแข่งรถนะครับผมนี่
เราร้อนที่สุดในสนาม
เอาฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมชนะไม่ชนะไม่ว่ากันนะครับผมนี่ให้ดูรอบๆรถก่อน นี่ท่อสูตรก็ต้องนี่เลยเทอร์โบอยู่แล้ว
เทอร์โบอยู่แล้วสองฝ่ายด้วย
ของแท้
เทอร์โบ
เทอร์โบ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในตรงนู้นนะครับผมแป๊บหนึ่งตอนนี้มันโคตรจะร้อนเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะแข่งรุ่น ดีมที่เราสมัครแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบเมตรหรือเปล่านี่นะครับ กำลังจะสมัคร นี่ก็ยินดีกับ ช่างเสริมเลยนะครับผมเข้าที่หนึ่งนะครับผมนี่ โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูดีมก่อนดีกว่า จะปุ๊บจะปุ๊บจะปุ๊บ เอาแท้บอเอาแท้บอ เอายังเอายัง เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมมีรถกี่คันวะเนี่ย สอง ห้าหกเจ็ด หลายคันอยู่ รถเยอะอยู่รถเยอะอยู่ เดี๋ยวพาไปดูรถข้างใน ระบบไฟที่ใช้ก็น่าจะเป็น ชิงไฟนะครับผม ไฟที่ใช้ก็น่าจะเป็นชิงไฟ
พร้อมครับพร้อมครับ ที่ครับสองสามสิบนาทีนะครับ สองแต่เมื่อวานนะครับ เราปล่อยแล้วนิดนะครับสามสิบนาทีนะครับรถยนต์นะครับเตรียมตัวนะครับ สามสิบนาทีนะครับประมาณครับ สามสิบ
นี่ เอาอะ
เอาเข้ามาครับพี่รุ่นครับอย่าอย่าลำนานนะครับอย่าลำนานนะครับสตาร์ทเครื่อง เร่งเข้ามาเลยนะครับ
เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับผม
ดูเบอร์ตัวเองด้วยนะครับ
กติกาก็น่าจะเป็นกล่องกลางหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาดูเขาชั่งน้ำหนักเท่าไหร่วะ ในในรถเราเดี๋ยวดูเขาชั่งน้ำหนักก่อน น้ำหนักที่ชั่งนะครับผมหมวก
มาครับเข้ามาครับ
กติกาน่าจะเป็นร้อยสิบโลนะครับผม
รุ่นนี้นะที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทครับ
เอาอะไร อ๋อกินน้ำนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องหาของมาถ่วงนะครับขาดไปประมาณ จุด
รุ่นนี้นะครับที่หนึ่งแปดพันนะครับที่สองห้าพันที่สามสามพันที่สี่
จุดหลังอ่ะนิดเดียว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่พอ
ที่หนึ่งแปดพันที่สองห้าพันที่สามสามพันที่สี่ หาเขาเนี่ยครับ วิ่งจริงๆนะครับอย่าเปิดหน้ายางเลยเป็นสเตจนะครับ
ต้องไปล้าง ต้องไปล้าง ต้องไปรัดแล้วมาชั่งใหม่อีกรอบนะครับผม
เอาเลยพี่แน่นอนเลยพี่ เอาครับ โอ้โห ห้องน้อยแม่ห้องเลยนะมอเตอร์ครับ มาดูเวลานะครับนักแข่งของจาวีด้วยนะครับ ให้รุ่นหน้าใหม่รุ่นห้าสามธรรมดานะครับออกตัวนะครับตีลังกานะครับ ไปเข้าครับ ต้องดูที่ปลายเส้นเท่านั้นนะครับมีกรรมการตีธงครับ
อันนี้ชั่งเท่าไหร่ครับร้อยสิบโลใช่ไหมครับ
ตีเข้านะครับ
ร้อยสิบโลนะครับผม
เบอร์สิบสามเข้ารอบเข้ารอบไปนะครับ
นี่เดี๋ยวผมพาไปรอดูเดี๋ยวต้องชั่งอีกรอบนะครับผม
หกหนึ่งสามส สจอุชังโออุบลนะครับเข้ารอบนะครับหกสี่เมื่อกี้ก็ทีมงานบางปุ๊กทับแจ็คชัยภูมินะครับ ครับ รับสมัครแนวเบอร์สองห้าวิ่งสองลันนะครับสามสามครั้งละหนึ่งพันนะครับ
นี่ก็ต้องถ่วงน้ำหนักเพิ่มนะครับ
คุณตะไบเข้ามาเลยครับหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์แปดครับเล่นกันหน่อยครับหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์แปดครับ ช่างพลอยตัวขี่ได้เปลี่ยนไหมครับช่างพลอย ช่างพลอยครับได้เปลี่ยนตัวขี่ไหม ได้เปลี่ยนตัวขี่ไหมครับเนี่ย เอาใครมาขี่เบอร์อะไรแทนนะครับแจ้งผมด้วยนะต้องถ้าเปลี่ยนต้องต้องแจ้งผมด้วยนะครับ ชื่อจริงด้วยนะครับแจ้งด้วยนะครับผู้ต่อไปเข้ามาเลยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวแข่งเราด้วยนะ เนี่ยครับผมมาดูร้านแรกนะครับว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผม นี่น่าจะสองร้อยห้าสิบเมตรหรือเปล่า
เยี่ยมมาก เออ พร้อมนะครับ หกหนึ่งศูนย์นะครับทีมงานช่างหนุ่มบุรีรัมย์นะครับเข้าสู่เทอร์โบ โต้งปูนจัดให้นะครับ
เรามาดูร้านแรกนะครับผม
ส่วนหกศูนย์แปดนะครับ ช่างคิมมาเสียซันนะครับโคราชดีนะพร้อมครับ พร้อมครับอย่าทำนานนะอย่าทำนานนะ มาครับมาดูเวลาไปเส้นครับ
โอ้มาว่ะมาว่ะเดี๋ยวดูเวลาร้านแรกนะครับผม
มาดูเวลาปลายเส้นนะครับเท่าไหร่ครับ ดูนะครับ ใครเข้าครับ สูสีสูสี
อ้าวเฮ้ย
เอเข้านะครับหกหนึ่งศูนย์เข้านะครับ